สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับสำหรับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ วันนี้มีล้อนะครับสายลุยนะครับ มารีวิวนะครับ มือสองนะครับมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับ รับรองครับชุดนี้สวยจริงๆ แล้วก็ราคาถูกมากครับ บอกเลยชุดนี้ล้อดียางดีเทิร์นมาขายราคาถูกนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับถ้ากดแล้วตามก้องล้อซิ่งชลบุรีไปชมนะครับ ไปชมครับ ครับผมในส่วนของล้อยางที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีพูดถึงครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 นะครับ สายลุยนะครับ ตัวนี้เป็นล้อไทยยาง USA นะครับ นี่จะเป็นลายไหนก็เป็นไปไม่ได้ครับ นอกจากเขาเรียกลายหยดน้ำขีบเงา แล้วก็ยาง BF นะครับ ตัวนี้เป็นล้อขอบ 16 นะครับ คุณลูกค้านี่ดูล้อครับนี่งานดีด้วยนะครับ คุณลูกค้าขอบ 16 งานคอสมิทนะครับ นี่ Made in Thailand แน่นอนครับคอสมิทแข็งมากแข็งแรงครับล้อไทยนะครับ ตัวนี้ขอบ 16 นะครับ กว้าง 8 นะครับ4ล้อเลยนะครับ กว้าง 8 4 ล้อนะครับ คอสมิกกว้าง 8 4 ล้อนะครับ ก็ตัวนี้ ET 0นะครับ off 0นะ offset 0นะครับ คู่ยาง BF นะครับ BF ขนาดยางนะครับ 265 70 ขอบ 16 นะครับ ปียางก็เป็นสัปดาห์ที่ 12 ปี 16 นะครับ เดี๋ยวมาดูล้อสภาพล้อนะครับ เดี๋ยวดูสภาพล้อเสร็จเดี๋ยวจะพาดูยางนะ วงนี้สวยๆเลยครับ ดูสภาพล้อนี่แจ่มมากเลยครับ คุณลูกค้าครับ สภาพล้อครับนี่โอเค เดี๋ยวมาดูอีกวงนะครับ นี่3วงที่3นะครับ นี่ วงที่4นะครับ สภาพล้อบอกเลยครับ ลูกค้าครับสวยมากนะครับ สภาพล้อครับ ส่วนยางครับ ดูล้อเสร็จนะครับ เดี๋ยวตาม มาดูยางนะครับ ตัวนี้ยางเป็นปี 16 นะครับ ขอบ 16 2 6 5 7 0 16เดี๋ยวมาดูดีกว่านะว่ายางสภาพยางเป็นยังไงเอ่ยแก้มยางนะครับ แก้มยางก็สวยนะดูแก้มยางก่อนเนาะ แก้มยางสวย ดอกยางก็พอใช้งานนะครับ ลูกค้านะครับ ตัวนี้พอใช้งานนะ ดอกยางไม่สวยมากครับ ก็พอใช้งานนะครับ BF นี่การันตีเดี๋ยวนะครับ ว่าดอกยาง ผ้าใบ 10 ชั้นเลยครับ ตัวนี้ สบายใจหายห่วงนะครับ นี้ชุดเข้าไร่เข้าสวนสบายเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดราคา เดี๋ยวมาดูสภาพก่อนนะครับ ค่อยมาเปิดราคาเนาะ ก็ประมาณนี้ครับเข้าไร่เข้าสวนสบายครับคุณลูกค้าครับ ดูอีกเส้นเลยครับเส้นที่4ครับนี่ โอเค ดูสภาพครับแก้มยางสวยมากเลยครับตัวนี้เป็นผ้าใบ10ชั้นนะครับผ้าใบ10ชั้น ผ้าใบ10ชั้นดอกยาง พอใช้งานนะครับแต่ส่วนของ แก้มยางนี่สวยมากครับบอกเลยครับแก้มยางนี่สวยมากเลยนะครับนี่ดูสภาพนะครับนี่ชุดนี้นะครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ชุดนี้ล้อสายลุยพร้อมยางครับ ขอเปิดราคาที่ 11,500 บาทเท่านั้นนะครับรีบเลยนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวมาดูนะครับ 11,500 บาทร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีแถมอะไรบ้างนะครับนี่ของแถมนะครับ นี่ก็เป็นครอบเบรกให้นะครับ1คู่ครอบดุมนะครับครอบดุม4ล้อนะครับครอบดุมนะ ครอบดุมแล้วก็มี น็อตล้อนะครับน็อตล้อ ให้24ตัวเลยครับถ้าเกิดว่าไม่ชอบสีนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับหรือว่าไม่เอาของแถมนำมาเป็นส่วนลดได้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีด้วยนะครับราคา 11,500 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะตีเทิร์นนะครับรบกวนครับ add ไลน์นะครับ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรร้านครับหัวมุมบนด้านขวานะครับ ด้วยเบอร์โทร 0837695438 ครับเป็นไลน์ของทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับสามารถส่งภาพมาให้ดูได้นะครับผม ถ้าจะตีเทิร์นก็ add ไลน์มานะครับโอเคครับผมโอเคครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับล้อยางมือสอง ที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับเอามาจัดโปรโมชั่นนะครับ หวังว่าไม่ถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะครับล้อใหม่ยางใหม่หรือว่าล้อมือสองยางมือสองที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเอามาจัดโปรโมชั่นวันนี้นะครับราคาถูกแน่นอนนะครับโอเค ถ้าสนใจก็ 083 769 5438 นะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอจากทางร้านก้องล้อซิ่งโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ